ย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน ทั้งพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจปิขจักร สุจาราวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนบน้อม ศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
กราบ สวากขาโตภะ
คะวะตาธัมโม
สัน
สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตะโพวิญญูหีติ
ธัมมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และเก้ากับทั้งนฤพาน ทรงจากโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทั้งต้นทางคันไล นามขนานขานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินอยู่จะคอ ง ให้ล่วงลุกอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไทย สร้างแด่โลกัย และเกิดวิบูลย์พูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่ภัสรา พบทรงคุณา นุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตตัน อุดมเกียรติรักใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
พาหุง สหัสสม
นิมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโคราชเสนมา นัง ทานาธิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยสิทธินิจจัง
ข้าเหนือพระองค์ ปรมพุทธ
พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสัมมา ทินโพธิบัลลังก์ คุณมา สหัสสะพหุภา หูวิชาวิชิตขัง ขีขี เม ขารปะทัง พระชะเนียมกะเฮิงหาน แสงเสสารา อุทปดิ พระลักขีจะลอนดา ลุงพล พหล พายุหปา พระสมุหนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนิน พระสุชินราชา พระป่า พหล พายุหมา ละมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาธิธรรม วิธิคุณ ชนะนอมโนดา ด้วยเดชะสัจจวัจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร อารักสยาม ชยสิทธิทุกวาน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พระเดชะเทียมมา ขอให้ผจญ พิชิตภา อาริแม้ นมุนินทร
กราบ กราบ กราบ
อ่าทุกคนเดี๋ยว นั่งตัวตรงเนาะยืดอกขึ้นเดี๋ยวนั่ง พับเพียบก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพารับศีลนะรับศีลห้า เพื่อเป็น เวลาเราเข้าวัดทำบุญเนาะอย่างน้อยก็ จะได้เป็นผู้นำพิธีเนาะ รับศีลรับศีลได้เนาะ อันเดียวเราก็ เดี๋ยวส่งชีตขึ้นมาก่อนก็ได้นะ ชีตไว้ด้านหน้าก่อน
นักเรียนที่เลื่อนไอ้เสื้อด้านหน้าผมมันสูดไป เออ ผมมันเดินสูดไป
อ่า เสร็จแล้วเนาะน่าจะเสร็จหมดแล้ว นั่งตัวตรงเนาะยืดอกขึ้นอยู่ในท่าอัญชลีนะ อัญชลี พนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมนะ อ่าเดี๋ยวพูดตามพระอาจารย์เนาะ มะยังพันเต วิสุงวิสุง ลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ เดี๋ยวทีนี้ฟังพระอาจารย์ก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อ่าพูดตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตังเดี๋ยวทุกคนพูดอามาพันเตพร้อมกัน ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทุกคนเดี๋ยวก้มหัวลงเล็กน้อยนะ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ เมื่อกี้ก็เดี๋ยวทีนี้ก็นั่งขัดสมาธิเนาะ นั่งตัวตรงเนาะยืดอกขึ้น คือ อย่างที่เราเห็นนะ ถ้าเราดูร่างกายของเรานะจะเห็น เราจะมีหูสองข้างนะครับแล้วก็มีปากอันเดียวนะ นั่นหมายถึงว่า คนเรานี่ต้องฟังนะฟังว่าเขาพูด ที่พระอาจารย์ พารับศีลไปเมื่อกี้นะ ก็คือศีลห้าเนาะสำหรับคนทั่วไปนะ ก็คือ ศีลห้านี้รู้ไหมว่า ทำไมพระพุทธองค์ท่านถึงบัญญัติเนาะ ข้อสุราเมรยะมัชฌปมาทานานี้ ไว้ข้อสุดท้าย เพราะว่า ข้อที่ห้านี้สำคัญนะสำคัญมากๆก็คือถ้าเราผิดศีลข้อนี้ อีกสี่ข้อนี้เราจะรักษาไว้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเสียสติ ทำให้เราประมาทเนาะประมาทเลินเล่อ สติจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ถ้าเรารักษาข้อที่ห้าไม่ได้ อีกสี่ข้อนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ <coughs> ซึ่งเนาะในทางพระพุทธศาสนาเราก็จะ ท่านก็จะบอกว่า ความไม่ประมาทเนาะมีอยู่ห้าอย่างนะครับ ในทางพระพุทธศาสนาเรา อย่างแรกก็คือ <coughs> ท่านบอกว่า อย่าประมาทในชีวิตนะ ว่าจะยืนยาวนะ อันที่สองนี่ก็คือ อย่าประมาทในวัยนะ ว่ายังหนุ่มยังสาว อย่างที่สามก็จะเป็น อย่าประมาทในสุขภาพนะ ว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะ ส่วนอันที่สี่ก็ อย่าประมาทในเวลานะของตนเองนี้ ว่าเราเนี่ยยังเหลือเวลาอยู่มาก อันที่ห้า อันสุดท้ายนะครับก็คือ อย่าประมาทในคุณงามความดีนะ ว่าเอาวันเอาไว้ก่อนวันหลังค่อยทำนะ ก็คือถ้ามีโอกาสก็ทำเลยนะครับ ถ้าเราอย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่นะ หรือแม้แต่ตักบาตร ถ้าเราไปวัด หลวงพ่อนะพระอาจารย์ท่านก็จะสวด พระสวดมนต์ก็จะมีบทบทหนึ่งนะเป็น เขาเรียกว่า สุนัขตังนะสุมังคลัง สุปปาตังนะครับ ก็คือ ทำดีนะครับทำได้ทุกที่ ไม่เลือกเวลานะไม่เลือกการ ไม่ว่าจะเวลาเช้า เวลาเย็นนะครับ ก็คือถ้าทำแล้วก็คือดีนั่นแหละนะ สิ่งที่จะทำให้เราไม่ประมาทนะครับก็คือ ในทางหลักธรรมก็จะมีอยู่อะไรรู้ไหม ที่จะทำให้เราไม่ประมาทก็คือสตินะครับ สติ คือความ ระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวนะครับ จะทำให้เรามีสตินะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสติก็จะ ตั้งแต่ตื่นเช้านะ ตื่นนอนขึ้นมานะครับ ก่อนจะ กินข้าวเนาะ กินข้าวเราก็ต้องมีสติก่อน หรือแม้แต่เดินทางมาโรงเรียนนะครับ เวลาข้าม ถนน เราก็ต้องมีสติ รู้ทางซ้ายขวาก่อนเนาะ หรือแม้แต่เวลากลับบ้านนะครับ ถ้าใครเอารถมาก็จะ ถ้าเราไม่มีสติ เวลาเราอาจจะลืมพวกอะไร ลืมกุญแจเนาะ ลืมพวกนี้ อ่า หมวกกันน็อก อ่า เดี๋ยวทีนี้ก็จะเป็นการฝึกความอดทนเนาะ ขันติ ดูขันติเรา เดี๋ยวทบทวนความจำเราก่อน ถ้าอาจารย์บอกว่าสะอาดเนาะให้เราตบเข่า อ่า ถ้าสว่างให้พนมมือขึ้นนะ เป็นดอกบัวตูม ถ้าสงบนี่ให้นั่งสมาธิ มือขวาทับมือซ้ายนะครับ อ่า สะอาด โอ้คนละฝั่งเลยมา สะอาด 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 สว่าง สงบ เดี๋ยวจะให้เราอยู่ในอิริยาบถนี้นะครับ นั่งก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องนะโมนะครับ ที่มาของนะโม ที่เราตั้งไปเมื่อกี้เนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือให้เรารวบรวมสตินะครับ ก่อน ก่อนที่จะสมาทานรักษาศีลอ่า เดี๋ยวคนที่จะไปแข่งกีฬาเนาะ ลุกขึ้นเลยก็ได้เนาะ เตรียมตัว คนที่ไม่ได้ไปแข่งเนาะ เดี๋ยวก็อยู่ก่อน เดี๋ยวนี้พระอาจารย์มีนิทานเนาะ มาเล่าให้ฟังอ่า เดี๋ยวขยับขึ้นมาข้างหน้านะครับ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆเนาะ ไอ้พุทธิพัฒน์ขยับขึ้นมาอ่า อยู่ในท่าไหนอิริยาบถนั่งสมาธิเนาะ นั่งตัวตรงนะครับ ยืดอกขึ้น เพื่อตัวพวกเราเองนะครับ ก็คือการที่เรานั่งตัวตรงนะครับ ยืดอกขึ้น ร่างกายเราก็จะหลังไม่คดไม่งอนะครับ ไม่เกิดอาการปวดเมื่อย อ่า เมื่อกี้ก็ที่มาของนะโมเนาะ นะโมตัสสะนี่ก็คือ ที่มาก็คือตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ ก็คือ ในอดีตเนาะตั้งแต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ท่านตรัสรู้นะครับ หลังจากที่ท่านตรัสรู้เนาะก็ได้มี เทพยดานะห้าจำพวก มากล่าวแต่ละบทนะเพื่อที่จะนมัสการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้อรหันต์ทั้งหลายนะครับ พระคาถานี้มีใน มีอยู่ในฎีกานะครับมงคลร้อยแปดนะครับ พระอรหันต์เจ้าทั้งหลายท่านก็พิจารณานะครับเห็นว่าอักษรทั้งห้าบทนี้ แต่ละบทนี้ล้วนเป็นคำกล่าวนมัสการทั้งสิ้นก็คือตถาปิ จึงได้ประมวลนะครับเข้าเป็นบทเดียวกัน อย่างแรกเลยก็คือ สาเอนโมนะครับนโมสาตาคิริยักโข คำว่านโมเนาะ ก็คือเป็น ยักษ์นะครับยักษ์เป็นคนพูด เรื่องนี้ก็คือเมื่อครั้ง สมัยพุทธกาลนะครับณ แดนป่าหิมพานต์ มีเทือกเขาหนึ่งชื่อว่าสาตาคิรีนะครับเป็นที่ลื่นลม หรือเรียกว่าลมมณียสถานนะเป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ ที่เป็น กุมพระเทวดานะครับ อันมี อันมีนามว่าสาตาคิรียักษ์นะครับ เป็นผู้ ผู้เป็นใหญ่นะเฝ้าอยู่ทาง เข้าป่าหิมพานต์ทางทิศเหนือ เป็นบริเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณนะที่เรารู้จักกัน สาตาคิรียักษ์นี่ ท่านรู้นะ ท่านรู้ว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้แล้ว ก็พร้อมใจกันที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะฟังธรรมนะ มาเทศนา ก็คือธรรมบทแรกที่พระพุทธเจ้าท่านเทศก็คือธรรมะจักกัปปวัตตนสูตรนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้บรรลุคุณวิเศษอะไรเลยเพราะว่า เพราะว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยเขาเวลาที่เขาฟังธรรมเนี่ยเขาก็ พางนึก พางระลึกคิดถึงสหาย คือหมวดยักษ์นะครับ และดูว่าบริษัท พวกสหายนี้ ยักษ์ของเรานี่มาแล้วหรือเปล่านะครับ เมื่อไม่เห็นเพื่อนเขาก็เกิดจิตใจฟุ้งซ่านเนาะ ว่าสหายของเรานี้ผู้ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนานี้ของพระผู้มีพระเจ้า อันมีปฏิภาณนะวิจิตร อย่างนี้นี่ จะทำให้เขานี่โง่เขลาเนาะ ในท้ายที่สุด พวกพวกยักษ์นี้ก็เลยกล่าวถึงการอุบัติแห่งพระพุทธเจ้า และยักษ์นี้ก็เลยมีจิตเลื่อมใสนะครับ เลื่อมใสศรัทธา ก็เลยเปล่ง เปล่งวาจายกย่อง ด้วยคำว่านะโมนะ นะโมในที่นี้ก็หมายถึงพระผู้มีพระภาค ทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เทพยดา พรหมมารยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง ส่วนคนที่สอง จะกล่าวคำว่าตัสสะนะครับ ต่อมาก็เป็นท้าวอสุรินทราหู หรือเรียกง่ายๆคือพระราหูนะครับ ซึ่งเป็นผู้ปกครองอสูรนะครับ โดยตำแหน่ง ของท้าวนะครับ ของท้าวเวปจิต อสุรบดินทร์นะครับ คือผู้ปกครองเมืองอสูรพิภพ ด้านทิศเหนือนะครับ เมื่อท้าวอสุรินทราหูนี้ ได้สดับรับฟังนะพระเกียรติศักดิ์ของ พระบรมศาสดา ก็มีจิตปรารถนาที่จะฟังธรรมนะ แต่ด้วยแต่ด้วยกายของตนเองนี่ใหญ่นะครับ พระราหูนี่กายใหญ่เท่ากับโลกเนาะ ก็จึงคิดดูแคลนว่าพระบรมศาสดานี่เป็นเพียงมนุษย์เนาะ มีพระวรกายเล็ก ดังมด ซึ่งอดใจลังรออยู่ แต่เมื่อนานวันเข้า พระเกียรติคุณนี้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยิ่งกระจรกระจายนะครับ ไปถึงสามโลก จนทำให้อสุรินทราหูนี้อดทน รออยู่ไม่ได้ จึงเหาะมาในอากาศ โดยที่ในใจเนี่ยประสงค์ว่าจะไล่เวทเนาะ ย่อกายตนเองเนี่ยให้เล็กลง เพื่อจะได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะขอฟังธรรมจากท่าน แต่พอมาถึงที่ประทับ ปรากฏว่าอสุรินทราหูนี่ กลับต้อง แงนหน้าครับ แงนหน้าคอตั้งบ่า เพื่อที่จะได้ เห็นหน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็เลยทรงแสดงพระสัทธรรมขึ้นนะ ก็คือปาฏิหาริย์มีอยู่สามอย่าง อย่างแรกคืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อันที่สองนี่คืออาเทศนะ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอันที่สามก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์นะ ก็เพื่อชำระ จิตใจอันหยาบกระด้างของอสุรินทราหู ให้มีความเลื่อมใสศรัทธา แสดงตนเป็นอุบาสกผู้ถือรัตนตรัยตลอดชีวิต ทำให้อสุรินทราหูนี่ก็เลยกล่าวนะครับ กล่าวสรรเสริญ พระบรมศาสดาว่าตัสสะ ตัสสะแปลว่าขอบูชา ขอนอบน้อม ขอนมัสการ ส่วนท่านที่สามก็จะเป็น ท้าวมหาราชทั้งสี่หรือท้าวจตุโลกบาลนะครับ ก็คือที่อยู่ของท้าวมหาราชทั้งสี่นี้เป็นพิภพ ที่จัดเข้ากับสวรรค์หกชั้นนะแต่เป็นชั้นแรกเรียกว่าจาตุมมหาราชิกา ท้าวมหาราชทั้งสี่นี้มีหน้าที่ปกครองโลกเรียกว่าจตุโลกบาลทั้งสี่ซึ่งปกปกกันอยู่คนละทิศเนาะ ก็ได้แก่ท้าวทัตตละ เป็นอธิบดีของพวกคนทันปกครองทิศตะวันออก สองนี่คือท้าววิรุฬหก เป็นอธิบดีของพวกกุมพันปกครองทิศใต้ สามคือท้าววิรูปักษ์เป็นอธิบดีของพวกนาคนะครับ ครองทิศตะวันตกและสี่คือท้าวกุเวรนะครับหรือที่เราคุ้นคุ้นคุ้นกันอยู่คือท้าวเวสสุวรรณ เป็นอธิบดีของพวกยักษ์ครองทิศเหนือนะครับ ก็คือเมื่อ ท้าวทั้งสี่นี้ มีหน้าที่ปกครองประตูสวรรค์ทั้งสี่นะก็ได้พากันมาเข้า เฝ้าพระบรมศาสดานะแล้วทูลถามปัญหาท่าน ก็คือมหาภูตรูปทั้งสี่นะ